สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ V-SERVE Skill Channel ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ด่านสะเดาค่ะ อยู่กับติต่างนะคะติต่างจะพาทุกคนค่ะ ไปรู้จักกับด่านสะเดา ซึ่งเป็นด่านที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ในโซนจังหวัดภาคใต้นะคะ ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญค่ะ ระหว่างไทยกับมาเลเซีย การค้าระหว่างประเทศทั้งนำเข้าส่งออกก็ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ผ่านด่านนี้ค่ะ ค่อนข้างเยอะเลย วันนี้ที่ต่างจะพาไปชมตรงไหนก็ตามกันได้เลยค่ะ
ด่านสะเดาตั้งอยู่ที่บ้านด่านนอก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา แต่เดิมเมื่อหลายสิบปีก่อน ที่นี่เป็นเพียงจุดผ่านแดนเล็กๆ เอาไว้ตรวจคนเข้าเมืองระหว่างไทยกับมาเลเซีย จนกระทั่งช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมา การค้าชายแดนเริ่มเติบโตขึ้น มีการลงทุน การขนส่ง และการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลไทยจึงเริ่มยกระดับด่านสะเดาให้กลายเป็นด่านศุลกากรแบบเต็มรูปแบบ และทุกวันนี้ด่านสะเดากลายเป็นหนึ่งในด่านชายแดนที่คึกคักที่สุดในประเทศไทยค่ะ จากข้อมูลของกรมศุลกากร มูลค่าการค้าผ่านแดนด่านสะเดาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ การค้าผ่านแดนประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ กระโดดขึ้นเป็น สองจุดห้า แสนล้านบาท และปีล่าสุดในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่าทะลุสูงถึง สามจุดสอง แสนล้านบาทไปแล้วค่ะ โดยสินค้าหลักที่ส่งออกผ่านด่านนี้นะคะ ได้แก่ ยางพารา ไม้ยางพารา ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากยางพารา เช่นถุงมือ น้ำมันปาล์ม อะไหล่รถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าที่นำเข้ามานะคะ เช่น เครื่องจักร วัสดุก่อสร้าง สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าจากอุตสาหกรรมมาเลเซียอีกมากมายค่ะ ด้วยปริมาณรถและสินค้าที่มากขึ้นทุกปี รัฐบาลจึงได้สร้างด่านสะเดาแห่งใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากด่านเก่าประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่นี่นะคะถูกออกแบบให้เป็น Border Logistics Hub หรือศูนย์โลจิสติกส์ชายแดนแบบครบวงจร มีเทคโนโลยีใหม่ ระบบอัตโนมัติ แยกช่องทางรถบรรทุกออกจากรถส่วนตัวอย่างชัดเจน
สำหรับด่านสะเดานะคะ ไม่ใช่แค่จุดผ่านแดนค่ะ แต่คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศนะคะ เป็นจุดเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมา แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ